มันเป็นตัวอะไรไม่รู้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ ไม่รู้มันคือตัวอะไรนะครับอยู่ตรงใต้เหงือกนะครับมันน่าจะกินเลือดปลานี่แหละ ตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ คือสังเกตง่ายๆนะครับริ้วน้ำมันจะไม่ปกตินะครับมันจะมีการม้วนวนนะครับอยู่ตรงกลางนะครับเพราะถ้ามันไม่มีพวกหินหรือกิ่งไม้เลยครับน้ำมันจะเรียบนะครับแต่ว่าอันนี้สังเกตคือมันเป็นม้วนๆนะครับนี่ก็เป็นการอ่านหมายอย่างหนึ่งก็คือเราไม่เห็นจากด้านบนนะครับให้คาดคะเนด้านล่างคือถ้าน้ำแบบไหลมาแล้วมันไม่เรียบนะครับมันมีการหมุนวนตรงกลางนะครับให้คิดได้เลยว่าข้างล่างต้องมีอะไรแน่นอนไม่ตอไม้ก็ต้องเป็นหินเป็นแก่งหินอะไรเงี้ยฮะบัลลักกักเลยนะครับ โอ้โห King of the Match เลยครับ 1.8 กิโล สมิง14 กรัมนะครับ เล็กๆไม่ทำงานนะฮะทำงานแต่แบบว่าปลาควายนะครับ
คุณมาถึงแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ตอนนี้เราก็ถึงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วนะครับแต่ถึงแล้วยังไงต่อนี่ไม่รู้เพราะว่า ตั้งใจจะมาเขื่อนป่าสักแล้วก็ปักหมุดมาที่เขื่อนป่าสักนะฮะแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตานะฮะก่อนอื่นผมขอกดดูแมปกันเลยนะครับ เราต้องหาดูหมายที่เราจะเข้าไปนะครับ โอเคผมว่าผมเจอเส้นทางที่เราจะเข้าแล้วนะครับ ตกปลาสไตล์ไทยสตรีทนะครับหมายเหมยนี่มามั่วหน้างานหมดเลยนะฮะจุดที่ผมอยู่คือจุดสีน้ำเงินนี่นะครับเดี๋ยวลองขับเข้าไปจอดดูแถวนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ไม่รู้มาถูกหรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็มั่วๆมานะครับเพราะว่าเขื่อนจะต้องอยู่ทางซ้ายมือนะฮะ ใช่จริงๆด้วยครับผม เดี๋ยวเราก็ลองขับเข้าไปดูก่อนแล้วนะครับ ดูที่จะเจอหมายตกปลาหรือเปล่า โหมาถึงนะครับสุดยอด น้ำไม่มี เฮ้ย ทำไมเขาไม่ปล่อยน้ำล่ะครับแล้วแบบนี้ผมจะตกปลายังไงครับเนี่ยโอ้โห เอาแล้ว แค่นี้ก็งานหยาบแล้วนะครับผม เอาแล้วมาถึงนะครับเขื่อนไม่เปิดน้ำนะฮะ แหมตอนแรกว่าจะมาจั่วกระสูบหมายนี้หน่อยนะครับ เห็นสภาพหมายอย่างนี้ก็ได้แต่น้ำตาเช็ดหัวเข่านะครับ โหอุตส่าห์ ขับรถมานะครับเกือบ180 โลนะฮะมาถึงประตูน้ำไม่เปิดโอ้โหงานหยาบเลย สายทริปนี้จะต้องเหนื่อยแล้วนะครับเนี่ยน้ำไม่เปิดแบบนี้ แหมแล้วแถมนี่นะครับด้านหลังผมนะครับ เพราะซ้ำกระหน่ำซัดนะครับ ยังไม่ทันได้ตกปลาแล้วฝนมาอีกโอ้อะไรวะวันนี้ จากสภาพนะครับที่เห็นนะครับน้ำไม่น้อยเงี้ยนะครับกระสูบเนี่ยผมว่าคงไม่ได้หวังเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะว่ามันน่าจะลงไปข้างล่างหมดแล้วนะครับกระสูบน่าจะลงไปกับทางน้ำนะครับน่าจะไปอยู่ตรงแม่น้ำป่าสักนะฮะ
เลี้ยวขวาแล้วเบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
ตอนนี้ผมอยู่สปริงเวย์นะครับตรงข้างๆเขื่อนป่าสักนะครับ สปริงเวย์นี้เปิดน้ำอยู่นะครับเดี๋ยวคราวนี้เราก็มาไล่ map ง่ายๆเลยครับเรารู้แล้วว่าตรงนี้เส้นทางน้ำนะครับ อันนี้หาหมายแบบหน้างานสดๆเลยนะครับแบบว่าไม่มีการเตรียมพร้อมอะไรเลยนะครับคือแค่ปักหมุดมานะครับเราก็ลุยเลย ตรงนี้ก็จุดที่เราอยู่นะครับของเขื่อนป่าสักนะฮะเมื่อกี้ที่ผมยืนคือตรงนี้นะครับที่ไม่มีน้ำเปิดนะครับแต่ว่าสปริงเวย์ข้างๆนะครับตัวนี้เปิดน้ำอยู่นะครับแล้วน้ำก็จะไหลนะครับเข้าไปแม่น้ำป่าสักนะฮะซึ่งมั่นใจได้เลยว่าถ้าเราจะไปไล่หาหมายตกปลาข้างล่างนี่นะครับน่าจะพอหาได้นะฮะเพราะว่ายังมีน้ำอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้ฝนก็มาแล้วนะครับ ก็ถ้าฝน หยุดก่อน6 โมงนะครับอาจจะได้ลงไปสำรวจนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวผมก็คง ขับรถตระเวนไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าตกแบบนี้จะตกนานหรือเปล่านะครับดูจากการที่ฟ้ามันครอบคลุมพื้นที่แล้วนี่คือ ทั่วเลยฮะทั่วเขื่อนเลย ฝนหยุดตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามีเวลาไม่เยอะมากนะครับแต่ว่าอย่างน้อยก็มีเวลาให้ได้ลองเช็คหมายดูนะครับไม่รู้ว่าจะพอหาแต้มของเย็นนี้ได้หรือเปล่านะครับจะมาลองล่าปลากระสูบนะครับที่แม่น้ำป่าสักดูนะฮะ โอเค มาอันนี้ถึงเหลี่ยมที่เราจะมาลองโซโล่กระสูบแล้วนะฮะนะครับลองดูสภาพหมายนะฮะตอนนี้หมายนี่แบบว่าน้ำกำลังไหลแบบยังแจ่มเลยนะครับ เปิดเกมด้วยสมิงก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมใช้สมิงไซส์14 กรัมนะครับ ลงไปเช็คหมายด้านล่างดูหน่อยว่าข้างล่างจะเป็นยังไงนะฮะ อันนี้หากระสูบสักตัวนะครับไซส์โบโบหน่อยนะครับ มาลองดูโค้งน้ำอย่างนี้จะมีตัวหรือเปล่านะฮะ อุ๊ยเอาโดน โดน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 โอ้ โดนแล้วนะครับผม น่าจะกระสูบไม่ใหญ่ โอเคครับ ชา นึกว่าวันนี้จะเสียเที่ยวไม่ได้ตกปลานะฮะ ใช้มาสัก 2-3 ขีดได้นะแต้มแรกนะครับจากแม่น้ำแห่งนี้นะครับกระสูบป่าสักกัดสมิงนะครับ14 กรัมนะครับควบเป็ดไป2ตัวฮะยังไงก็อยู่แน่นอนนะครับเดี๋ยวกระสูบนี้เราก็จะปล่อยมันคืนมานะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6ใกล้จะ6 โมงแล้วครับ น่าจะมีเวลาตีได้ประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมง ลองไปฟากนู้นดีกว่า ข้ามมาอีกฝั่งแล้วครับเดี๋ยวเราลงไปลุยกันเลย ยังพอมีเวลานะครับเวลาเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ30 นาทีก็เหลือเฟือแล้วนะครับในการตกกระสูบนะฮะถ้ามีตัวนะครับแล้วบวกกับด้วยเหยื่อสมิงนะครับผมบอกเลยนะครับ แป๊บเดียวรู้เรื่อง เดี๋ยวลองนี่ดูนะครับตรงนี้น่าจะเป็นเนินดินนะครับมีแนวโค้งน้ำปะทะนะครับทำให้เกิดเป็นน้ำม้วนๆวนๆอยู่ตรงช่วงนี้นะครับจุดที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็นนี่นะครับหลังแนวนี่นะครับ คือหมายกระสูบนี่มันจะดูง่ายมากเลยนะครับ เห็นตรงไหนน้ำแรงๆนะครับตรงนั้นไม่ต้องสนใจนะครับมองตรงที่น้ำนิ่งๆอย่างเดียวนะครับ ถ้ามีตัวนะครับ แป๊บเดียวรู้เรื่อง เห็นทีผมต้องไปหาที่พักก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็บรรยากาศก็ปลาก็เงียบด้วยนะครับตอนเย็นปลากระสูบมันจะแบบว่ากลับรังนอนไปแล้วนะครับพรุ่งนี้เช้ามันน่าจะเป็นเวลาที่มันออกล่าเราค่อยมาปะกับมันแล้วกันนะฮะ อันนี้ผมก็คงเดี๋ยวไปหาที่พักแล้วก็หาอะไรทานก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมารุยกันอีกทีนึง ก็สวัสดีตอนเช้านะครับตื่นมาก็ ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำแล้วก็ซัดกาแฟมาแล้ว1แก้วนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปลุยเข้าหมายเดิมเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้ตกได้แป๊บเดียวนะครับมาก็ฝนตกอยู่นะฮะ น้ำก็ไม่เปิดตอนนี้ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนฮะเดี๋ยวเราจะมาเลาะตรงแม่น้ำป่าสักนะครับเลาะหาตามแนวที่เป็นกระแสน้ำไหลๆเนี่ยแหละครับ โอเคตอนนี้ถึงแล้วนะครับผม ฝนวันนี้ดูทีท่านะครับ ฟ้าใสกิ๊กเลยนะฮะไม่น่าตกฮะน่าจะลุยได้ยาวๆเลยวันนี้ ไม่รู้ว่าจะมีปลาเข้าหรือเปล่านะครับเมื่อวานก็เจอแค่หลงๆตัวเดียวนะฮะ เอาโดนไม้แรกโดนเลยปึ๊กเบาๆแล้ววิ่งออกเลยนะครับกระสูบแน่นอนแต่ดูแล้วตัวนี้น่าจะพอมีไซส์อยู่นะฮะว่ายมาตื้อๆเลยนะครับ ดูจากการดิ้นแล้วนะครับเฮ้ยน่าจะพอมีไซส์อยู่เนี่ย ขอสักโลเลยมา โลไหมเนี่ยโลไหม โอ้ย ไอ้ห่า โลได้โล มา โอ้โหสมิง14กรัมทำงานแล้วครับผม โชว์ นี่ครับไซส์ที่ได้นะครับ2 ปอนด์ครึ่งนะครับหรือประมาณ โล1ขีดกว่าๆนะครับจังหวะเมื่อกี้นะครับก็ตีไปตรงกลางแม่น้ำนะครับก็เห็นมันมีริ้วน้ำคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบโค้งน้ำแล้วมันน่าจะมีหินมีอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนที่น้ำมันไหลครับมันไม่ได้ไหลเรียบๆมันจะมีแบบเป็นม้วนๆวนๆอยู่ตรงกลางก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นแนวแก่งหินไหมอาจจะเป็นหินก้อนใหญ่ๆที่มันอยู่ตรงกลางน้ำนะครับพอตีไปนะครับฉวยเลยนะครับกัดปึ๊กเบาๆนะครับแล้วสายวิ่งออกเลยนะครับสำหรับแม่น้ำป่าสักนะครับมาไม่เสียเที่ยวแล้วครับผมมาเจอกระสูบไซโลนะฮะแล้วนี่เพิ่งจะเวลาเพิ่งจะเริ่มเกมนะครับเพิ่งจะเขี่ยบอลนะฮะเหลือเวลาอีกตั้งเยอะเลยนะครับ มาเดี๋ยวลองดูวันนี้จะหาแต้มได้อีกเท่าไหร่นะครับกัดสมิงนะครับ14 กรัมนะครับผมตีไปนะครับแล้วรอปะทะอย่างเดียวเลยนะครับการใช้งานเหยื่อสมิงนะครับง่ายมากครับคือไม่ต้องทำอะไรเยอะมี step เดียวนะครับตีนะครับปล่อยจมนะครับแล้วก็ยกแค่นี้ครับประเทศไทยนะครับบอกเลยตกที่ไหนก็ได้ครับผม มาหาแต้มต่อไปนะครับผมจุดนี้เดี๋ยวเราจะเฝ้าอยู่ประมาณสัก15 นาที 20 นาทีนะครับแล้วก็ถ้ามันเงียบผมก็จะขยับไปเรื่อยๆนะครับ มีปลาจิบตรงนู้นนะครับตรง เลยหัวแก่งไปนิดนึงนะครับไม่รู้ปลาอะไร ลองดูว่าจะตีถึงหรือเปล่านะครับ โอเคเข้าจุดเลยนะครับ มีอะไรหรือเปล่าตรงนั้น ใส่น่าจะเป็นพวกปลาเก็ตนะครับพวก ปลาเก็ตขึ้นมาเล่นน้ำอะไรเงี้ย ขออีกสักไม้หนึ่ง ถ้าเงี้ยเดี๋ยวเราจะย้ายจุดแล้วนะครับ โอ้ยเกือบหมดหลอด อันนี้ต้องขอขอบคุณ Daiwa นะครับ Steez นะครับ Limited SV นะฮะตีไกลๆพุ่งๆเนี่ยนะครับหมดหลอดเลยนะฮะ ตีไงโดน ตีไงโดนโอ้ โดนโดน โอ้ นี่กัดกลางร่องแก่งเลยนะครับ โอ้ไม่ขึ้นนะครับมีไซส์มีไซส์ครับมีไซส์ครับเอาโอ้ หลักโลเหมือนกันไม่รู้ว่าโลเท่าไหร่ โอ้ย ป่าสักนี่หวานเจี๊ยบเลยนะครับตอนนี้ ชุ่มคอเลย โอ้หลักโลครับผมหลักโล นี่เราก็ค่อยๆอัดนะครับ เดี๋ยวเบ็ดง้างนะครับ กระสูบเป็นปลาที่แรงต้นเยอะมากนะครับแรงต้นที่เวลากัดเหยื่อนะฮะ บวกกับแรงน้ำไหลนะครับผสมกันไปนะครับกลายเป็นแรงควายนะครับไซส์โลก็อย่างเงี้ยฮะแรงตึงๆเลยนะครับใหญ่กว่าเมื่อกี้หน่อยนะครับนี่กระสูบมันต้องหาไซส์อย่างเงี้ยครับมันถึงจะมันมือนะครับเป็นกระสูบที่ไซส์ดีนะครับแล้วก็พละกำลังนี่แบบว่าบอกเลยนะครับมันกัดแล้ววิ่งปื๊ดเลยนะครับสมิง14กรัมนะครับยังทำงานเหมือนเดิมนะครับ ป่าสักนี่หวานเจี๊ยบเลยฮะตอนนี้3 ปอนด์ ใหญ่กว่าเมื่อกี้อีก3 ปอนด์ก็โล3โล3ครึ่ง โอ้ยเกือบโล5นะฮะเดี๋ยวหาต่อไปผมว่าต้องเจอใหญ่กว่านี้แน่นอนครับหัวใจสำคัญในการตกกระสูบนะครับเบรกไม่ต้องเซตแข็งนะครับเซตแบบว่านุ่มๆนิดนึงแต่พอกระชากได้นะครับเนี่ยนะฮะพอเราดึงเนี่ยมันก็ฟืดไหลออกมาธรรมดาปกติไม่ต้องตึงนะครับถ้าเราเซตเบรกไม่ดีนะครับเซตตึงไปนะครับจังหวะแรกที่ปลามันกัดนะครับ มันจะมีการบิดหรือสะบัดด้วยความรุนแรงนะฮะถ้าเราเซตเบรกแข็งไปนะครับรับรองง้างครับเบ็ดอะไรก็ง้างเบ็ดที่ว่าแบบดีๆนะครับแพงๆง้างหมดนะครับผมบอกเลยอุ้ยโอ้โหอันนี้นะครับมีปรสิตเกาะอยู่ด้วยนะครับอยู่ที่ใต้เหงือกนะฮะมันเป็นตัวอะไรไม่รู้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ ไม่รู้มันคือตัวอะไรนะครับอยู่ตรงใต้เหงือกนะครับมันน่าจะกินเลือดปลานี่แหละ เนี่ยครับ ตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันมีอีกตัวนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ นี่ไงมาเลยตัวอะไรไม่รู้พวกเห็บปลาเนี่ยนะครับแต่ว่าหน้าตาไม่คุ้นเคยนะครับไม่เหมือนที่มันเกาะชะโดมันจะเป็นอีกอย่างตัวใสๆแต่นี่มันตัวใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับลองอีกนะครับอีกสักทีนะครับ กลางร่องหินนะครับคือสังเกตง่ายๆนะครับริ้วน้ำมันจะไม่ปกตินะครับมันจะมีการม้วนวนนะครับอยู่ตรงกลางนะครับเพราะถ้ามันไม่มีพวกหินหรือกิ่งไม้เลยครับน้ำมันจะเรียบนะครับแต่ว่าอันนี้สังเกตคือมันเป็นม้วนๆนะครับนี่ก็เป็นการอ่านหมายอย่างหนึ่งก็คือเราไม่เห็นจากด้านบนนะครับให้คาดคะเนด้านล่างคือถ้าน้ำแบบไหลมาแล้วมันไม่เรียบนะครับมันมีการหมุนวนตรงกลางนะครับให้คิดได้เลยว่าข้างล่างต้องมีอะไรแน่นอนไม่ตอไม้ก็ต้องเป็นหินเป็นแก่งหินอะไรเงี้ยฮะ จัดไปอีกหนึ่งไม้ ต้องตีให้เลยแก่งนะครับแล้วลากผ่านนะครับ จะมีอีกไหมจะมีอีกไหมหรือจะอยู่แค่2ตัว คือถ้ายิ่งลึกนะครับปลาเล็กไม่ค่อยอยู่นะครับส่วนมากจะเป็นปลาใหญ่เลยนะฮะ ถ้ากระสูบก็แบบมีไซส์ครับหลักโลครับ พวกเล็กมันจะอยู่พวกตามขอบริมตลิ่งนะครับ ถ้าเราจะเอาปลาใหญ่ต้องเน้นน้ำลึกๆเลยนะฮะ หมดหลอด ตีมันจริงนะครับ เหยื่อหนักๆนะครับแล้วก็ลอกที่มันแบบระบบหน่วงดีๆนะฮะตีลิฟตีลิฟนี่ตีมันเลยนะครับเพลินก็ตกปลานะครับบางทีตีลอกดีๆนะครับ อาจจะอยู่แค่2ตัวหรือเปล่า ไม่ก็อาจจะเป็นพวกปลาโทนะครับว่ายสวนน้ำมาหาลูกเหยื่อกินนะครับเรื่อยๆอุ้ยเอาโดนโอ้ยยังมีนะครับกำลังจะย้ายเลย เนี่ยปล่อยตัวตื้อๆว่ายสวนน้ำไปเรื่อยๆนะครับมีไซส์ฮะ ต้องค่อยๆอัดนะครับ เราต้องเอาให้มันหมดแรงครับแล้วค่อยเอาขึ้นนะครับ ถ้าไปรีบอัดนะครับเบ็ดมันจะง้างแล้วก็อาจจะเสียโอกาสได้นะครับในการที่เราจะได้ตัวมันนะครับ มันจะใหญ่กว่าไอโล3หรือเปล่านะฮะ ถ้ามาโล5นี่จ้าบเลยนะฮะขอดูไซส์หน่อยขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย โอ้ยเอาเรื่องไว้ตัวนี้ โอ้ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว บัลลักกักเลยนะครับ โอ้ย ผมว่านะ เผลอๆใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นะครับ โอ้ย ใหญ่กว่าอีกนะครับใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ว่าใหญ่แล้วนะครับตัวแรกนะครับ2 ปอนด์ครึ่งนะครับ3 ปอนด์นะครับแล้วก็มาตัวนี้ครับ นี่เลขที่ออก4 ปอนด์4 ปอนด์คือโล8นะครับตัวแรกโลเท่าไหร่นะโล1ใช่ไหมครับโล3 ครึ่ง ตัวนี้โอ้ King of the Match เลยครับ 1.8 กิโล สมิง14 กรัมนะครับ เล็กๆไม่ทำงานนะฮะทำงานแต่แบบว่าปลาควายนะครับถือว่าปลาเยอะเลยนะครับขนาดยืนตีจุดเดียวนะครับยังไม่ได้ย้ายไปตรงอื่นเลยถ้าย้ายตรงอื่นนี่โอ้ สาธุขอสัก2 โลขึ้นนะฮะเจอสักตัวนะฮะจะกราบเป็นพระคุณงามๆเลยนะครับผมมาตกปลาอะไรพี่
ปลาตัวปรากฏ
อ๋อเรายังไม่ได้ปลาเลยเหรอ
ยังขายไม่หรอตัวนี้พี่
ผมไม่ขายแล้วครับ แบ่งไปทานก็ได้พี่ไม่เป็นไรหรอกจัดไป
พี่ขอบคุณครับ
1.8 กิโล
ครับผม
ทานให้อร่อยครับพี่
ครับลาบเลยพี่เนี่ย
โอ้ยมันต้องลาบอยู่แล้วกระสูบอะแล้วหัวต้มยำนะหัวพุงต้มยำ
ใช่พี่เลาะกลางต้ม ขอบคุณครับพี่ครับ
ครับครับขอบคุณครับ
<laughs> สามตัวน่ะ
ใช่ครับเนี่ยยืนที่เดียวเลย
ตีข้างบนเนี่ย
เนี่ยตีเหนือขึ้นไปข้างบนนะครับเหนือแก่งไปก็ลากกลับมาครับ ใช้ก็ดีตี
ก็ดี ต้องหาซื้อกระดีใช่ไหม
เฮ้ยพี่ไปหาเลยพี่ไปร้านตกปลาพี่บอกว่าสมิง14กรัม
14 กรัม
สมิงนะพี่จำไว้เลย14กรัมจัดไป โอเคไป ย้ายครับผม จุดนี้คือเริ่มเงียบนะฮะเดินลุยต่อไปเรื่อยๆนะครับ เช้านี้ถือว่าปลดล็อกได้เยอะเลยนะฮะคลายความกดดันไปได้สูงเลยนะครับ จุดนี้มีแนวน้ำไหลด้วยนะครับ แสดงว่าปลายทางออกเนี่ยได้ลุ้นกระสูบเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นน้ำที่มาจากเขานะฮะ นี่เราเดินตามร่องน้ำอย่างเดียวเลยนะครับ เดินตามรอยน้ำไหลมาเลยนะฮะ นี่แหละเราก็เจอ หมายตกปลานะครับ อุ้ยโดน อ๋อ อันนี้กระสูบเล็ก นี่นะฮะ อันนี้ไซส์เล็กนะครับแสดงว่าน้ำไม่ลึก ไซส์ขีดอะ โอ้โหแต่ไม่น่าเชื่อว่าทำให้เบ็ดง้างได้นะตัวแค่นี้ ไอตัวใหญ่นี่ไม่ง้างนะเจอตัวนี้ก็ไปง้างเลยนะครับ ตกปลาอะไรครับพี่
ปลาช่อนครับ แล้วเหยื่ออะไรพี่
ก็ดีครับพี่ ใช่ครับ ไทยสตรีครับพี่ โดนอะไรวะเนี่ย ปลานะครับปลา เฮ้ยทำไมมันตื้อไปเลยตอนแรกงงเลยนะ ปลา โอ้แหมเกี่ยวหลังตะเพียนนะครับปลาฟาวนะโหแต่ปลาตะเพียนนี่ไซส์สวยเลยนะเอาไหมพี่ ไซส์ก็รัง ลาบก็ได้นะฮะต้มเค็มก็ดีนะครับผม
โอ้แต่ขอเม็ดแน่นอน เกี่ยวมาอยู่ตึ๊บเลย
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับตอนแรกก็ว่าอยู่มันว่ายแปลกๆ เดี๋ยวลองดูตรงร่องน้ำนี่นะครับหน้าโดนจัดเลยเนี่ยไอ้ที่น้ำไหลๆมานี่นะฮะมีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ ลองดูที่จะโดนหรือเปล่า นี่ไงโดน โดนโดนโดน โอ้ยปรากฏนะครับ ยกคอหน้าดินนะครับกัดปึ๊กเลยนะครับ สมิงสิ่งทุกปลานะฮะปลาพวกนี้คืออยู่หน้าดินอย่างเดียวเลยนะครับถ้าเหยื่อลงไม่ถึงนะครับยังไงก็ไม่กัดนะฮะ ต้องลงให้ถึงพื้นนะครับถึงจะได้มีโอกาสได้ตัวมันนะฮะ โดน โดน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  กระสูบครับกระสูบกระสูบ มาแล้วนะครับ ชับ นี่ สายประมาณสัก3 ขีดต้องมี ถือว่ากำลังเต็มไม้เต็มมืออยู่ กัดสมิงนะครับเต็มปากเลย ต่อไปเราก็จะมุ่งหน้านะครับไปสู่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับหมายนี้ก็ไม่เคยไปเหมือนกันครับคือเอาง่ายว่าสระบุรีนะครับไม่เคยไปที่ไหนสักที่นะฮะ มั่วมาทุกที่เลยนะครับ แต่ว่าผมมีไปเปิดคลิปนะครับดูคลิปของเพื่อนๆที่เขาตกกระสูบแถวสระบุรีนะฮะก็จะมีเพื่อนๆบางคนก็ไปตกที่อ่างมวกเหล็กนะครับเดี๋ยวก็ผมก็จะขับรถไปลองดูนะครับ
อีก 2.9 กิโลเมตร มุ่งหน้าตามป้ายบอกทาง อำเภอ มวกเหล็ก
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะฮะ เบื้องต้นเดี๋ยวเราจะลอง สุ่มไปแบบมั่วๆก่อนนะครับไม่รู้ว่าจุดที่เขาตกแล้วก็ได้ตัวเยอะๆมันอยู่ตรงไหนนะเราก็ ลองมั่วๆดูก่อนแล้วกัน หาจุดที่มันเป็น ร่องน้ำลึกก่อนแล้วกันนะฮะ ถ้าเราเจอร่องน้ำลึกเราอาจจะเจอกระสูบ ฝูงนะครับ เท่าที่ดูตอนนี้น้ำลงค่อนข้างเยอะเลยนะครับจุดนี้นะครับมีนักตกปลา เยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับผมขับรถมาแล้วก็ส่องๆดูนะครับตอนนี้ที่ผมเห็นนะครับกระสูบมีครับแต่ว่าขึ้นอยู่นู่นน่ะไกลๆเลยที่ตอผุดๆนั่นนะฮะขึ้นเป็นฝูงฝูงใหญ่ด้วยนะครับขึ้นทีนี่มี 20-30 ตัวเลยนะฮะ ไล่ตอลูกปลานะฮะแล้วก็นักตกปลากลุ่มนี้เขาก็ตกกระสูบกันอยู่นะครับเพราะเมื่อกี้ผมเห็นมีได้กันอยู่นะครับแต่ไซส์ก็จะประมาณสักขีด2ขีดนะครับ โอ้ตอนนี้เหมือนเป็นความโชคดีนะครับเจอเจ้าถิ่นนะครับแล้วก็จำผมได้นะว่าเป็นน้าตุ้มไทยสตรีทนะครับเขาเลยอาสานะครับจะพาไปหมายเด็ดของเขานะครับที่อยู่ในคลองมวกเหล็กนะฮะอันนี้เขาก็นำพานะครับเป็นผู้นำทางให้เรานะครับต้องขอขอบคุณน้องเขาด้วยนะครับเดี๋ยวต้อง ตบด้วยเหยื่องามๆสัก 2-3 ตัวเลยนะฮะ อ่ะนี่เลย
โอ้ตัวเดียวก็พอพี่ไม่เป็นไร
เฮ้ยมันมี2ไซส์
โอ้ย
มันมี7 กรัมกับ14กรัม
14 อ๋อขอบคุณครับ
ค่าพาเข้าหมาย
<laughs> เดี๋ยว ถ้าปลาเริ่มเข้าดีเดี๋ยวผมทักบอกพี่
เฮ้ยโดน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  โดนแล้วโดนแล้วนะครับ เฮ้ยโดนปรากฏ
ปรากฏเลย ดีด้วย
ปรากฏอีกแล้วนะครับโดนปรากฏนะครับไซส์ดีเลยนะครับ โอ้ไซส์ใหญ่เลยนะครับไซส์นี้กำลังแกงเลยนะครับกัดสมิงอันนี้7กรัมนะครับใช้เป็นสีเงินนะครับตีผ่านร่องน้ำเลยนะครับ โดนเลยกัดปึ๊กเลยนะครับลากยาว โอเคอย่างน้อยก็มีแต้มเพิ่มนะครับ แกว่งตรงไหนแล้วมันกิน
นี่ข้างหน้านี่เลย หน้าท่อเวิ้งนะมันจะหลบอยู่กลางท่อที่มันไม่โดนน้ำดูด
เนี่ยเหรอ
ใช่ระหว่างสองท่อ
แต่ไม่ได้กัดบ่อย
ไม่ได้กัดบ่อย แล้วแต่ดวง เงียบเลย
เฮ้ยโดน โดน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 
เขาท่อ
เฮ้ยอย่าเข้าท่ออย่าเข้าท่ออย่าเข้าท่อขึ้นมาขึ้นมา โอเค เชียบ โอเคครับมาแล้วครับผมสมิง7กรัมนะครับ อันนี้ใช้เป็นสีเขียวนะครับ เป็นกระสูบน้ำไหลนะครับที่ไซส์กำลังมันเลยนะครับตัวนี้กระสูบแก่งนี้ก็แรงเยอะนะครับ ได้เวลาที่เราต้องกลับบ้านนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงกว่าแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณเจ้าถิ่นด้วยนะครับที่พามารู้จักหมายใหม่นะครับเจอกันจะไม่ได้นัดหมายนะครับมั่วๆมาก็ได้หมายใหม่เงี้ยเดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาซ้ำใหม่นะครับก็สำหรับหมายสระบุรีนะครับเป็นหมายที่ เรียกว่าไงอะดีนะเพราะว่าไม่เคยมาเลยดีนะฮะรู้สึกว่าประทับใจนะครับโดยเฉพาะแม่น้ำป่าสักนะครับขนาดลงแค่จุดเดียวนะครับปลามีแบบไซส์โบโบ้นะเลยนะฮะคิดว่าที่นี่ผมน่าจะกลับมาซ้ำแน่นอนถ้าใครจะเล่นกระสูบช่วงนี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับสมิงนะครับจัดไปตึงแน่นอน